ส่วนเรื่องผู้หญิงเนี่ย มันเอาผิดกฎหมายไม่ได้ แต่มันเอาผิดทางธรรมวินัยให้ขาดจากความเป็นพระได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณากันไปตามเหตุตามปัจจัย พวกเรา ในฐานะ ลูกศิษย์ อาจารย์คิดว่าหลายคนเป็นลูกศิษย์แหละ หลายคนเป็นลูกศิษย์หลายคนมีความศรัทธา ตัวอาจารย์เองก็นับว่าเป็นลูกศิษย์ ก็มีความศรัทธา แต่อาจารย์สอนพวกเราเสมอว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคล ในฐานะอาจารย์เรายังมีความเคารพซึ่งกันและกัน แต่ในฐานะสมมุติทางโลก หลีกเลี่ยงไม่ได้ สมมุติทางโลกหลีกเลี่ยงไม่ได้หมายความว่าอะไร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเมื่อทำ กรรมนั้น กรรมที่เกิดขึ้นมาเรียกว่ากรรมสมมุติในโลก อย่างเรื่องเงินอย่างเงี้ยมันเป็นกรรมสมมุติในโลก ไม่ว่าจะใครก็ตามจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นอาจารย์ถ้าทำผิด ในสมมุติในโลก คือไปผิดในกฎหมายบ้านเมืองนี่เรียกว่าสมมุติในโลก ก็ต้องรับผลของการกระทำถ้าผิดจริงก็ต้องรับผล แต่ในฐานะครูในฐานะอาจารย์ เรามีความเคารพกันในฐานะของครูอาจารย์ เราก็ต้องมุทิตาใช้พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ต่อท่านเพราะในเวลานี้ท่านยังไม่ผิด ยังไม่มีความผิดแค่เป็นการกล่าวโทษว่าน่าจะมีความผิดเพราะเราต้องเข้าใจว่า ระบบกฎหมายบ้านเรามันเป็นระบบ มันเป็นระบบการ กล่าว
ใครไปโดนอะไร
มันเป็นระบบการกล่าวโทษ ไม่น่าจะใช่ที่พักน่าจะเป็นที่อย่างอื่นได้ยินเสียงอยู่ไหม
ได้ยิน
เสียงมันเบาเฉยๆลองเพิ่มเสียงมา
ผมลดเสียงลง
เอาเดี๋ยวคิดได้แล้วเสียบปลั๊กได้แหละไม่น่าจะเกี่ยวกับปลั๊กไอ้สัญญาณเสียบไว้
ครับครับอาจารย์ครับ
มันน่าจะไป โอเคใช้ได้แล้ว ในฐานะครูอาจารย์เรายังคงมีความเคารพนบนอบต่อกัน เรายังมีความศรัทธาต่อกันและกัน เราต้องแยกแยะให้เป็น แยกแยะให้เป็นระหว่าง ความผิด แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นความผิดจริง เราจะถอนความเคารพออกก็ไม่ได้ผิด เพราะความผิดมันประจักษ์ แต่ในขณะนี้ความผิดมันยังไม่ประจักษ์ ต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต้องสืบเส้นทางการเงินอะไรกันอีกมากมายก็ให้เราวางใจด้วยอุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์ได้ อยู่ภายใต้ของการวิพากษ์วิจารณ์บนความเคารพ เพราะเรายังไม่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่อย่างน้อยที่ผ่านมาที่เราเห็นได้คือมีคุณูปการ และตัว ท่านเองเนี่ยก็ผ่านเรื่องนี้มาหลายครั้งเนาะ และแต่ละครั้งเนี่ยก็กระเทือนแผ่นดินทุกครั้ง แต่ท่านก็ผ่านมาได้ทุกครั้ง คิดว่าครั้งนี้ก็ อนิจจัง อาจจะผ่านได้ก็ได้ อาจจะผ่านไม่ได้ก็ได้ถ้าท่านไม่ได้ทำผิด ท่านย่อมผ่านได้ ถ้าท่านทำผิดท่านย่อมผ่านไม่ได้ อนิจจังไม่เที่ยง แต่ท่านจะผ่านได้หรือไม่ได้ คำถามคือเราล่ะผ่านได้ไหม เราผ่านใน ความรู้สึกที่มัน ผิดหวัง หลายคนผิดหวังจากอดีตหลวงพ่ออลงกต ยังไม่ทันผ่านระยะเวลายังไม่ข้ามเดือนยังไม่ผ่านเดือนหนึ่งด้วยซ้ำเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว อาจารย์อ่านคอมเมนต์หลายคนเนี่ยพยายามพูดกันมากเลยว่าโหอย่าเลยนะ อย่าให้ผิดหวังอีกเลยไม่ไหวแล้ว อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยอาจารย์ก็เห็นคุณแพรรี่โพสต์นะ เพราะว่าคุณแพรรี่เองก็เคยออกตัว คุณแพรรี่เองก็มีหนังสือ แต่อย่าลืมว่าหนังสือที่ท่านไม่ได้แต่งเองหนังสือก็ดึงมาจากพระไตรปิฎก ถ้าเรายึดที่พระธรรม มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้ายึดที่ตัวบุคคลน่ะ เมื่อวานอาจารย์ไปออกรายการ The People Show อาจารย์ก็พูดเรื่องว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคล พิธีกรก็ถามว่าแล้วถ้าตัวอาจารย์เองเป็นบ้างจะเป็นยังไงจะตอบกับลูกศิษย์ลูกหา FC ยังไงอาจารย์ก็จะตอบคำเดิมว่าอาจารย์พูดมาหลายครั้งแล้วว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคล ให้ยึดที่คำสอน อาจารย์จะไปไหนมาไหนจะไปออกรายการอะไรจะไปบรรยายที่ไหนอาจารย์พูดเรื่องนี้บ่อยมากว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคล คนมันเสื่อม เสื่อมเป็นธรรมดาอาจารย์พูดเรื่องนี้บ่อยมากแต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต้องไม่เสื่อม ถามว่าตอนข่าวมาเนี่ยเมื่อวานอาจารย์รู้ข่าว เอาจริงๆอาจารย์รู้ข่าวก่อนพวกเราอีก รู้มาก่อนแล้ว แต่ว่าอาจารย์จะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป พอเวลาอาจารย์รู้ว่ากระแสเริ่มมาอาจารย์ก็เริ่มโทรเช็คโทรอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ ยังไม่รู้รายละเอียดมากนักชัดมากนักก็พยายามจะดูว่าแต่ละคนกระแสสังคมจะเป็นไปในทางไหน แต่ทางที่เห็นแน่นอนคือกระเทือนความศรัทธา กระเทือนความศรัทธาคือ คนเนี่ยแยกไม่ออก ระหว่างบุคคลกับพระธรรม ตอนนี้คนกำลังรวม บุคคลกับธรรมเนี่ยไปรวมกันเอาไปรวมกันเป็นก้อนเดียวกันซะละ ตอนนี้พอเวลาพระรูปหนึ่งเสื่อม ก็จะเหมาเลยว่าพระธรรมเสื่อมไปด้วย ศาสนาพุทธถ้าเป็นแบบนี้ แยกไม่ได้ไปยึดโยงกันที่ตัวบุคคลสุดท้ายแล้วศาสนาเราจะเสื่อมจริงๆดังนั้นศาสนามันจึงเสื่อมจากใจเราอย่างที่อาจารย์พูดมันจริงไหมล่ะ ใครใจแป้วบ้าง พอเวลารู้ใครใจแป้วบ้าง มีเห็นไหมหลายคนใจแป้ว อย่าว่าแต่พวกเราเลยใจยังใจแป้วเลย ที่อาจารย์ใจแป้วไม่ใช่ว่าอาจารย์หวั่นไหวหรืออะไร ที่ใจแป้วหมายถึงว่า เอาละสิกระเทือนของกูแล้ว กูจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงเนี่ย แล้วมันจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ประเด็นอะ จำคุณแพรรี่ได้ป่ะตอนเรื่องมหาสมปองอะ ที่ไปหน้าเสียกลางรายการอะ มันดูเหมือนแต่ว่าก็คุณแพรรี่ยังดีนะคุณแพรรี่เก่งตรงที่ว่า คุณแพรรี่ก็ยังพูดถ้าผิดก็ต้องว่าผิด อาจารย์ก็ยังยืนยันว่าถ้าผิดก็ต้องว่าตามผิด ถ้าตัวพระท่านผิดจริงก็ต้องว่ากันตามผิดอาจารย์ก็ไม่ปกป้อง เพราะฉะนั้นจะให้อาจารย์ปกป้องอาจารย์ไม่ปกป้อง อาจารย์จะยึดที่อาจารย์จะปกป้องพระธรรม สิ่งที่ตัวพระท่านทำมาเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อาจารย์จะปกป้องสิ่งนี้ อาจารย์จะไม่ปกป้องตัวบุคคล แต่อาจารย์จะปกป้องต่อพระธรรมคำสั่งสอนที่ท่านอุตส่าห์ดึงออกมาคัดกรองออกมาทำให้เกิดประโยชน์มากมายทำให้คนเนี่ยกลับมารักษาศีลห้า ทำให้คนกลับมาเข้าใจหลักคำสอนทำให้คนไม่งมงายไร้สาระอาจารย์จะปกป้องสิ่งนี้เพราะนี่คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อาจารย์จะไม่ปกป้องตัวบุคคล เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะระหว่างบุคคลกับพระธรรมต้องแยกให้ชัด เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าอาจารย์จะปกป้อง อาจารย์จะไม่ได้ปกป้องตัวพระภิกษุแต่อาจารย์จะปกป้องต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต้องปกป้อง สิ่งใดก็ตามเกิดประโยชน์ไม่เป็นโทษอาจารย์ก็จะปกป้องสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษต่อสิ่งนั้น ก็ต้องปกป้อง เพราะสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่ดีก็ต้องพูดว่าดี สิ่งที่เสียก็ต้องพูดว่าเสีย สมมุติว่าถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่เรา คนเป็นพ่อเป็นแม่เราทำผิด เราว่าเราจะด่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ไหม ไม่ได้ถูกต้องป่ะเพราะเขาเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ควรแก่การด่าแต่ก็ต้องให้เขารับผลไหม ก็ต้องให้เขารับผลตามกรรม ตามการกระทำของตนเองต้องให้รับผล ไม่รับผลไม่ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจะอะไรก็แล้วแต่ต้องยึดโยงตามเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง ต้องยึดที่พระธรรม เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องยึดพระธรรมให้เหนียวแน่น พระธรรมจะเยียวยาจิตใจเราพระธรรมจะชโลมจิตใจเราพระธรรมจะทำให้เรายืนหยัดเพราะพระธรรมนี้ไม่เสื่อม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นเงื่อนต้นเบื้องปลายในการขัดเกลาเราเราพิสูจน์แล้ว ว่าการเดินตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตเราเปลี่ยน จิตใจเราดีขึ้น ความสงบเราดีขึ้น ครอบครัวเราดีขึ้น อกุศลทั้งหลายดับกุศลทั้งหลายเจริญ เราต้องยึดโยงที่ตัวนี้เป็นปฐมเหตุอย่าไปยึดโยงที่อย่างอื่นเป็นเหตุ อะไรมันจะมาหลังจากนี้ให้เรามั่นใจไว้ว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ผิด พระธรรมของพระพุทธเจ้าไม่เสียพระพุทธเจ้าพระธรรมพระเจ้าไม่เสื่อม ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเสียหายแค่ไหนก็ตามเราต้องพยายาม อย่างถึงที่สุด ในการที่จะสร้างเหตุปัจจัยในการที่จะช่วยกันขวนขวายในการพูดบอกสอนพระธรรมของพระพุทธเจ้าให้ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ในปัจจุบันขณะ ต้องให้อยู่ให้ได้ ไม่อยู่ไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราอย่าไปยึดว่าเอ้ยคนกำลังเสื่อมศรัทธา จากพระคนกำลังเสื่อมศรัทธาจากพระธรรม คนจะนับถือพุทธน้อยลงน้อยลงไม่เป็นไรช่างมัน เราไม่ได้เน้นที่จำนวนอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีน้อยแต่เราสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นจากจิตใจของเราพระธรรมเราเข้มแข็งมาก เราจะสร้างคนขึ้นมาใหม่ได้ พระธรรมสร้างพระสงฆ์นะ ไม่ใช่พระสงฆ์สร้างพระธรรม ดังนั้นพระสงฆ์จะล่วงลงไปอีกกี่รูปอีกกี่คนก็ตาม พระธรรมจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้เสมอ คนเราจะเสื่อมมากขนาดไหนก็ตาม พระธรรมก็จะสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้มีคนดีเกิดขึ้นมาในสังคมใหม่ได้เสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนพระธรรมของพระพุทธเจ้า ง่ายๆนี่แหละศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องไปลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะ เอาแค่ให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมเอาให้คนเนี่ยเริ่มต้นในการขัดเกลาตัวเองให้ได้ ให้คนเริ่มต้นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ อย่าไปกังวลกับอะไร เมื่อเช้าอาจารย์กินข้าวไป 2-3 คำ ไม่ใช่กินไม่ลงนะ กำลังกินอยู่แล้วปรากฏว่า พระอาจารย์สมทบโทรมา โทรไปถามท่านว่าท่านกิจติดกิจนิมนต์ตอนนี้เขากำลังบรรยายอยู่ แล้วก็คุยอยู่ครึ่งชั่วโมง พอเวลามันเราเคยมากินข้าวเสร็จแล้วนั่งคุยกับคนอื่นแล้วไม่ได้กินอีกเลยอ่ะพอเวลาจะกินอีกมันกินไม่ลงแล้ว ไม่ใช่ว่าเครียดหรืออะไรมันกินต่อไม่ได้เพราะเหมือนมันท้องมันบีบแล้วว่ามันรัดแล้วคือมันหยุดกินแล้วไง มันไม่ต่อเนื่อง ก็เหมือนกินไม่ได้แล้วก็เลยแบบเมื่อเช้าก็เลยกินไปแค่2 คำ 3 คำเอง แล้วก็วางพอคุยโทรศัพท์วางเสร็จปุ๊บก็กินไม่ลงแล้วก็เลยกินโปรตีนเลย วันนี้ก็เลยกินน้อยมาก
ก็ว่าอยู่ทำไมเหลือเต็มเลยในกะละมัง
ใช่เลย มันไม่ใช่เรื่องในปัจจุบัน ปัจจุบันเราไม่ได้ทำชั่ว อาจารย์ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย ตอบทุกอย่างอย่างชัดเจนไม่กลัวต่อสิ่งใดก็เราไม่ได้ทำอะไรผิด คนล้มละลายไม่ใช่คนผิดมันจะผิดเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เหมือนกัน ท่านก็ต้องชี้แจง อาจารย์ก็จะขอให้ท่านชี้แจง แม้ตัวพระท่านเองไม่ได้พูดลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องพูดชี้แจง ไม่ชี้แจงไม่ได้ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วคนยิ่งพูดกันอ่ะ อาจารย์เอจักรพัฒน์ ชี้แจงแล้วจบอ่ะ จบเลย คนไม่พูดถึงเลยเงียบไปแล้วแค่วิพากษ์วิจารณ์เบื้องหลังแต่สุดท้ายก็เงียบไปก็จบไปทุกวันนี้อาจารย์เอจักรพัฒน์ไลฟ์สดคนดูเป็นหมื่นเลย เห็นป่ะ คนดูแบบเยอะแยะมากมายกลายเป็นแบบจากทัวร์ลงกลายเป็นแบบกลับไปแล้วเขาก็ไปนั่งขายของเขาได้ เพราะเขายอมรับผิดแล้วเขาเลิกเขายุติการกระทำเขากลับตัวกลับใจใหม่ ความเชื่อของเขาเขาจะไม่เอาความเชื่อผิดความเห็นผิดนี้มา เลี่ยอะไรมาทำให้คนเนี่ยหลงผิดอีกแล้วเขาจะไม่ทำวันนั้นเขาพูดกลางรายการนี้ว่าเขาจะเลิก เห็นป่ะจบ แค่นั้นเลย ฉะนั้นใครทำผิดอะไรต้องชี้แจงอย่างเงียบ สัตบุรุษ ต้องชี้แจง เมื่อมีคนกล่าวโจทย์กล่าวโทษต้องชี้แจงให้ชัดเจนเมื่อถึงเวลาที่มันจวนตัวแล้วต้องชี้แจง แล้วต้องชี้แจงตามความเป็นจริงนั่นจึงเรียกว่าสัตบุรุษ ก็ต้องชี้แจง เรามีความเคารพเรายังมีความเคารพ กับท่านเหมือนเดิมไม่ผิดเพราะท่านยังไม่ผิด ถ้ามีคุณูปการ ก็ต้องยอมรับว่าท่านมีประโยชน์ต่อสังคมจริงๆอย่างอดีตหลวงพ่ออลงกตเราก็ต้องยอมรับว่าท่านก็มีประโยชน์ แต่ประโยชน์ส่วนประโยชน์ผิดส่วนผิด เราจะไม่ปะปนกันเราต้องแยกแยะให้เป็น คนเป็นลูกเราอ่ะมันชั่วไหม มีความชั่วไหม แต่เราแยกแยะได้ไหม คนเป็นผัวเป็นเมียกันเวลาผัวเราชั่วเมียเราชั่วเรารู้ว่ามันชั่ว แต่แยกได้ไหม แยกได้เราเคยด่าไหมเวลาโกรธจัดๆทำไมมึงชั่วขนาดนี้มึงนี่มันสันดานไม่ดีมึงนิสัยไม่ดีทำไมทำแบบนี้อีกแล้ว เราด่าตลอดเวลาแต่เรามองข้ามมันไหม มองข้ามเพราะอะไรเราเห็นสิ่งที่ดีกว่า แต่เราจำไหม จำ มันก็จะเป็นบทเรียนต่อไปว่าอย่าทำแบบนี้อีกถ้าทำบ่อยๆซ้ำๆวันนึงเราจะเลิกกับมันไหม เลิก แต่บางคนก็มีนะโง่ไม่เลิกก็มี ไม่ใช่ไม่มีมีเจ็บแล้วเจ็บอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังให้เขาหลอกอยู่ครับมันก็มี แต่สุดท้ายแล้วถ้าถึงที่สุดมันจะเลิกไหม เลิก คนเรามันจะทนขนาดไหนมันจะโง่ขนาดไหนวันหนึ่งมันจะเดินออกได้มันไม่อยู่ไปตลอดหรอก มันจะมีสองกรณีคือทนจนไอ้คนเนี่ยมันเปลี่ยนอะ ทนจนจากชั่วมันดีอะ เปลี่ยนไปหน้ามือไปหลังมือเลย ไกลคนหนึ่งทนจนแบบกูไม่ไหวแล้วกูเดินออกไปเองแล้วกัน มันจะมีแค่สองกรณีไม่มีใครทนไปตลอดจนวันตายไม่มี มันจะต้องมีเลยมนุษย์ปุถุชนไม่มีใครทนอะไรได้นานขนาดนั้นไม่มี นานขนาดไหนวันหนึ่งก็จะต้องมีระยะเวลาในการเดินออกจากมัน ไม่มีหรอกลูกก็เหมือนกัน ต่อให้มันจะเป็นลูกขนาดไหนแต่ก็จะมีวันหนึ่งที่พ่อแม่กูพอกับมึงแล้ว กูไม่ไหวแล้วกูพอกูขอกูยอมแล้วกูกับมึงพอกันแค่นี้